เวลาก็ ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ แป๊บเดียวก็ กลางเดือน แล้วก็สิ้นเดือนแล้วก็สิ้นปีอีกแล้วนะ ทำอะไรด้วยก็จะไม่ทัน เรารู้สึกว่าเวลามันจะเร็วนะ มันก็ขึ้นสะพาน ตอนขึ้นรู้สึกว่ามันจะลำบากนะ แต่ตอนลงก็แป๊บเดียว แต่ก่อนเราเป็นเด็กเนี่ยก็อยากเป็นผู้ใหญ่นะ อยาก เรียนรีบเรียนรีบจบอยากทำงาน แต่พอใกล้เกษียณมาเนี่ยเวลามันเร็วนะ บางคนก็เลือกที่จะ early retire ก่อน บางคนก็มีเป้าหมาย อายุน้อยร้อยล้านนะ ให้ประสบความสำเร็จก่อนนะ บางคนก็สอนลูก สอนหลานหรือว่าเด็กๆก็ เติบโตเร็วขึ้นนะ นั่นตามยุคตามสมัย เราจะเห็นว่า คนที่มีความคิดความอ่าน เขาก็ คิดตั้งแต่เด็กๆนะ20 ปีต้องมีรถนะ เด็กบางคนเนี่ย เก็บอะไร ต้องให้ได้ทองปีละ1 บาทนะ เขารู้จักวิธีการคิดวิธีการ หาตังค์นะ นั่นในโลกมันก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะ เราเกิดมากัน คล้ายๆกับโลกคนละยุคนะ Gen Y Gen X Gen Z นะ ยิ่งดูข่าวที่เนปาลก็ยิ่งน่าสลดหดหู่นะ แต่ว่าเด็ก Gen Z เด็กรุ่นใหม่มา เป็นเหมือนกับรัฐที่มันล้มละลายนะ รัฐล้มละลาย ไป ก่อจลาจลกลางเมือง หยิบอะไรได้หยิบอะไรได้หยิบเผาอะไรได้เผาอะไรเงี้ย เกิดความวุ่นวายกัน งั้นเราจะเห็นว่าคนเราเนี่ยก็เบียดเบียนกันอยู่อย่างนี้แหละ เบียดเบียนทำร้ายกัน นั่นเราก็จะเจอเหตุการณ์ อย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะ เหตุการณ์ความ วุ่นวายความไม่สงบอย่างนี้นะ ทำให้นึกถึง คำสอนหรือว่า เหตุการณ์ที่มันจะ เริ่มล้มละลายนะว่าคนมี อายุสั้นลงนะ พอถึงช่วงกลียุคคนก็หัน มา จับอาวุธทำลายกันอย่างนี้ ช่วงที่จะล่มสลาย โลกจะมืด7 วัน 7 คืน คนก็ หยิบจับอะไรได้ก็จะทำลายกัน ความมืดนี่ก็อาจจะเป็นเหมือนกับ คนที่ขาดศีลธรรมก็ได้นะ หรือว่าโลกที่จะสลายอย่างเงี้ยว่า จะมีดวงอาทิตย์ปรากฏ7 ดวงนะ ทำให้น้ำทะเลค่อยๆเหือดแห้งไป แต่ในสำนวนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถแปลได้ อีกในหนึ่งก็คือว่าขนาดของดวงอาทิตย์นั้นมันขยายขึ้น ขยายใหญ่ขึ้น อันนี้เขามีการสำรวจ ว่าดวงอาทิตย์ มันผ่านมาเป็นครึ่งชีวิตของมันละ มันมีขนาดที่ ขนาด ขยายใหญ่ขึ้น กว่า ตอนที่มันกำเนิดมาเยอะมากนะ และสุดท้ายมันก็จะกลายเป็น ดาว เคราะห์ดวงหนึ่งเวลาที่มันดับลงนะ เป็นดาวเคราะห์ขาวดวงหนึ่งแค่นั้นเองนะ นั้นทุกอย่างมันก็มีวันดับ วันสลายไปนะ มีความเกิดมีความสลายไป พวกเราอาจจะไม่ได้เห็นดวงอาทิตย์ดับพระจันทร์ดับโลกดับนะ แต่ว่าวันหนึ่งมันก็ต้องดับเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วนะ แม้กระทั่งความ ที่ว่าคำว่าโลกโลกนี่แหละ นั้นพระพุทธเจ้าท่านจึง ไม่ให้เรานั้นมองดูโลกภายนอกนะ ร่างกายของเรากว้างศอกยาววานาคืบนี่ก็ เป็นเหมือนกับ สัตวโลกอย่างหนึ่ง เป็นเหมือนโลกเป็นเหมือนกับจักรวาลอย่างหนึ่งนะ มันมีการเกิดมีการดับ การดับเหมือนกัน อย่างเมื่อวานเราสวดบท อาทีนวสัญญา พูดถึงเรื่องของว่า ความน่าเบื่อหน่ายเหนื่อยหน่ายของ ร่างกายนะ ว่าร่างกายนี้มันเป็นรังแห่งโรค มีตาก็ป่วยเป็นโรคตา มีหูก็ป่วยเป็นโรคหูนะ โรคเลือด โรคลม โรค อะไรสารพัดโรคนะ เป็น 50-60 โรค อย่างที่เราได้ ท่องบนสาธยายกันไปนะ พอเรามองย้อน ก็มาดูตัวเองแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้ เราก็ อาศัย เหตุปัจจัยเหล่านี้นะ อาศัยความดำเนินอยู่ความเติบต่อความต่อเนื่องอย่างนี้นะ ดังนั้นนี่ สำคัญเลยก็คือการที่ เราได้มีโอกาสได้หันมองกลับย้อนมาดูตัวเองบ้าง อะไรที่มันจะ เป็นสิ่งที่ ให้ใจของเรามันเกิดความ สงบระงับนะ อย่างพระพุทธเจ้านี่ ท่านค้นพบทางสายกลางใช่ไหม ในคืนวันเพ็ญเดือนหกนั้น วันระลึกถึงขาครั้งที่เป็นเด็กนะ อยู่กับ ใช้ชีวิตเต็มที่อยู่กับกามเต็มที่ก็ทำมาแล้ว หรือว่าบังคับตัวเองเต็มที่ก็ทำมาแล้วเช่นกัน ทำมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไง และสุดท้ายก็ มา ย้อนมามองโลกภายในทีนี้ มามองดูโลกกองศอกยาวานาคืบ ในกายสังขาร ความปรุงแต่งทางกายก็คือดูลมหายใจนะ ดูอานาปานสตินะ พอเกิดความมั่นคงความตั้งมั่นแล้วนี่ก็ พิจารณา ปฏิจจสมุปบาทนะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมด้วยหลักปฏิจจสมุปบาทนะ ในการที่เห็นเหตุเห็นปัจจัยเห็น ความ สืบต่อความต่อเนื่องว่าเพราะเสียงนี้มีเสียงนี้จึงมี เพราะเสียงนี้ เกิดขึ้นเสียงนี้จึงเกิดขึ้น เพราะเสียงนี้ไม่มีเสียงนี้จึงไม่มี เพราะเสียงนี้ดับไปเสียงนี้จึงดับไปอย่างนี้ เห็นวงจรปฏิจจสมุปบาทเหล่านี้ แล้วก็ได้เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงทีนี้ เอาว่าโลกภายนอกกับโลกภายในนี่มันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ จักรวาลภายนอกจักรวาลภายใน ในร่างกายเราก็จะมีเซลล์มีอะไรต่างๆตัวเราก็เช่นกันโลกเราก็เช่นกันดวงอาทิตย์ระบบสุริยะจักรวาลอะไรต่างๆอาจจะเป็นแค่เซลล์เซลล์หนึ่ง ในห้วง จักรวาลนี้นะ เราอาจจะเป็นแค่เซลล์เซลล์เดียวแค่นั้นเองนะ ที่ว่าใหญ่ๆที่ว่าสำรวจกันยังไม่ครบไม่เจอนี่ ก็แค่นั้นเองนะ อันนั้นนี่ เด็กเล็กมันก็ ทำให้เกิดความใหญ่ๆขึ้นมา ใหญ่ๆมันก็มาจากเล็กๆกันแหละ มัน เบียดบังมันเปลี่ยนแปลงกันอยู่ตลอด แม้กระทั่งเซลล์เล็กๆในร่างกายเราเนี่ยมันก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ทุก7 ปีเราก็เปลี่ยนโครงสร้างร่างกายอะไรใหม่ เป็นคนใหม่ไปแล้วเนี่ย นายกนายขอ ตั้งแต่1 ถึง 6 ขวบก็หายไป นะ จุดเซลล์ต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไป14 ปีก็เปลี่ยนอีกระลอกนึง21 ปีก็เปลี่ยนอีกระลอกนึง นะเซลล์ต่างๆมีอายุ ยืนอายุ สั้นต่างกัน ก็เหมือนกับดาวฤกษ์ดวงดาวนั่นแหละบางดวงเนี่ยก็อายุยืน บางดวงก็ดับไปแล้วก็มีใช่ไหม กำลังเกิดขึ้นก็มีกำลังดับไปก็มี ก็คล้ายๆกันกับเซลล์ในร่างกายเรานี่แหละ บางเซลล์ก็ ดับไปแล้ว บางเซลล์ก็กำลังเกิดขึ้นอย่างนี้ เกิดสับสลับสับ เปลี่ยนกันไป ดังนั้นนี่ นั่นความที่เราจะเห็นมันได้ก็ด้วย ไม่ใช่ทาง สุดส่วนทั้งสอง ไม่ใช่ทางสุดโต่งทั้งสอง เพราะว่าการที่ เราไปในส่วนสุดโต่งทั้งสองนั้นมันก็ปิดบังสภาพความจริง ในทางที่เราจะใช้ชีวิตตาม ความคุ้นชินเดิมๆตามกิเลสธรรมารมณ์ต่างๆหลงไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันน่าใคร่น่าพอใจอย่างนี้ มันก็ ปิดบังดวงตาเรา ก็ไปอีกทางหนึ่งก็ในทางที่บังคับ ในทางที่ทำตนเองให้ลำบาก การที่ เข้าไปทำอะไรกับมันบางอันเถอะ การที่เราเข้าไปทำอะไรกับมันไปจัดการไปแก้ไขมัน มันก็ไม่เห็นสภาพของความเป็นจริงขึ้นมา ดังนั้นชีวิตของเราเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละ จะลืมตาจะหลับตาจะนั่งจะเดินจะนอนอะไรต่างๆก็ให้มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างนี้ เห็นมันกับธรรมชาติมันก็วิ่งวนไปตามเหตุตามปัจจัยเหล่านี้ วงจรปฏิจจสมุปบาทก็ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะ ไม่ว่าเราจะหลับจะตื่นจะรู้หรือไม่รู้มันก็หมุนของมันไปอย่างนั้น เป็นไปตามเหตุตาม ปัจจัยของมันอย่างนั้น อันนี้นี่คือ สิ่งที่มันดำเนินไป อันนั้นนี่ ในฐานะว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว นะมีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมคำสอนมีโอกาสที่ได้ ประพฤติปฏิบัตินะร่างกาย กำลังเรี่ยวแรงสติปัญญายังดีอยู่อย่างนี้ เราก็ได้มองเห็น สิ่งเหล่านี้ ท่านสอนให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีตาสองดวงนะ ตาภายนอกแล้วก็ตาภายใน ตาภายนอกเนี่ยเราก็เอาไว้ทำมาหาเลี้ยงชีพเรา ทำการทำงานถึงวันเวลาไปก็เสื่อมก็สลายไปก็หยุดไปอย่างนี้ นั้นตาภายในนี่ก็ต้องมองดูตัวเองแหละ สังเกตดูเห็นความสืบต่อเห็นความไร้สาระแก่นสาร ของโลกเหล่านี้นะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงแหละ พวกโอชารสพวกอะไรต่างๆมีการที่จะเสื่อมสลายไป ใครจะคิดว่าโอ้วันหนึ่งนี่ แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวจะมีราคาตั้งครึ่งแสนอย่างเงี้ยนะ ใช้ไปปีสองปีก็ เสื่อมสภาพไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะ เราได้ครอบครองมันมาก็เป็นความสุขแค่ชั่วคราวอย่างเนี้ย นะ อันนั้นเราก็จะค่อยๆเริ่ม เห็นสาระถ้าคนที่ไม่พิจารณาไม่ โยนิโส มันก็จะไม่เห็น สิ่งเหล่านี้หรอก อันนั้นนี่ มัน มีอะไรให้เราได้เห็นได้ศึกษาไปเรื่อยนะ ความเสื่อมความเจริญมันก็เกิดขึ้นอย่างนี้แหละ นั้นต้องอยู่กับมันแล้วก็เข้าใจมัน ยอมรับการเปลี่ยนแปลง นะ เห็นสิ่งเหล่านี้นะ แล้วก็ดำรงตนของเราให้ มัน รู้หน้าที่นะ เพราะว่าสิ่งล่อลวงสิ่ง ทวงสิทธิ์นี่มันเยอะ หลอกลวงทวงสิทธิ์ มีอิทธิพลกลมารยาล่าสังขาร ดังที่เคยพูดให้ฟังเรื่องของมารนี่นะ อย่างทุกวันนี้ก็ยิ่งเยอะนะ เราจะเห็นว่าเราถูกหลงจมด้วย โซเชียลด้วย ระบบ ต่างๆที่เขาเอามา หลอกลวงเรานะ บางทีเราก็ไถฟีดไปเรื่อย นะ ไถไปเรื่อยนะ วิหนึ่งสองวิสามวิฟังไม่เข้าใจก็ไถไปเรื่อย งั้นเราจะเอา สมาธิเอาความมั่นคงนี้มาจากที่ไหนเห็นไหม มันก็ค่อยๆแทรกซึมเหล่านี้แหละ มันเข้ามาทำลายโลกภายในของเรา เข้ามาทำลายจิตใจของเรา แต่ก่อนเราเคย นั่งอ่านหนังสือได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเนี้ย ทุกวันนี้มันลดน้อยถอยลงไป เหลือแค่ 10-20 นาทีอะไร อันนี้ก็เกิดจากสภาพจิตนั่นแหละ ความไม่มั่นคงต่างๆไม่ต้องพูดถึงเด็กที่เกิดมาในยุคสมัยนี้นะ เกิดมาก็อยู่กับสิ่งเหล่านี้เลยอย่างนี้ นะเขาจะฝึกฝนพัฒนาตัวเองได้ยังไง ทำยังไงสมาธิมันจะมีมากขึ้นต่อเนื่องยาวนาน นั่นก็อาศัยสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ในการฝึกฝนนะเราก็ต้องฝึกตัวเองก่อน ฝึกตัวเองให้มันมี สติมีสมาธิขึ้นมาก่อน มีปัญญาขึ้นมา พอเราคนหนึ่งมันมีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาภายในบ้าน ภายในบริษัทองค์กรเราก็ตามมันก็จะไป ช่วยดึง เป็นเหมือนกับพลังงานดีนะ เป็นเหมือนกับเซลล์ตัวดี ถ้าเป็นไขมันก็เป็น ไขมันตัวดี ที่จะมาช่วยพยุงค้ำร่างกาย พยุงค้ำ ครอบครัวหรือบริษัท ให้ มีความมั่นคงให้มีความ ปลอดภัยมีความร่มเย็นขึ้นมาได้ อันนั้นก็เริ่มที่ตัวเรา นะเริ่มที่ตัวเรานี่แหละ มีความ เมตตามีความ เห็นอกเห็นใจนะมีความสงบร่มเย็น ดำเนินชีวิตไปด้วยความเป็นปกติรู้เท่าทัน นะ รู้เท่าทันอารมณ์สภาวะต่างๆไม่ขุ่นเคืองไปตามอารมณ์ที่น่าขุ่นเคือง ไม่เศร้าหมองไปตามอารมณ์ที่น่าเศร้าหมองนะ ไม่อยากได้ไปในอารมณ์ที่น่าอยากได้น่าปรารถนา นะคือรู้เท่าทันดูมันเฉยๆมีเกราะป้องกันใจของเราเอาไว้ นะอะไรที่สมควรทำเราก็ทำ แต่เราสู้มันไม่ไหวเราก็ ไปทำอย่างอื่น นะบางทีเราก็รู้จักการต้องเป็นนักหลบบ้าง อย่าเป็นนักรบอย่างเดียวนะ ต้องเป็นนักหลบบ้างรู้จักหลบ รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะ สู้ซึ่งหน้าไม่ได้ก็ แบบกองโจรซุ่มแบบกองโจรอย่างนี้ นั้นพยายามที่จะ หาวิธีการให้กับตัวเอง ในการดำเนินชีวิตให้มันเป็น ปกติสุขในยุคนี้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เป็นเรื่องที่ยากมากยากกว่าสมัยแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าเราเยอะ สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่มันไม่ได้มีสิ่งล่อลวงเหล่านี้นะ มันไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้ แต่ทุกวันนี้เราอยู่กับมัน อยู่กับสิ่งล่อลวง มันก็ทวงสิทธิ์เราทุกวันอย่างนี้ ทำยังไงเราจะพ้นจากเงื้อมมือมันไปได้ นะ ก็ต้องให้มีระเบียบมีวินัยมีหน้าที่ให้กับตัวเอง อะไรที่ถึงเวลาทำควรทำเราก็ทำนะถึงเวลากินก็กินเวลานอนก็นอนเวลาเล่นก็เล่น เวลาทำงานก็ทำงานอย่างนี้ นะ ให้รู้จักแบ่งเวลาให้รู้จัก ที่จะมีเวลากับตัวเอง ถึงเวลาที่เราต้อง อยู่กับตัวเองอย่างนี้ วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง24 ชั่วโมงแล้วก็แบ่งเวลาให้กับตัวเอง มีเวลาในการนั่งสมาธิสวดมนต์ ดูตัวเองบ้างดูโลกภายในดูความเกิดดับภายในบ้าง อย่าไปดูโลกภายนอกเยอะ ตามสื่อตามอะไรต่างๆมันก็เหมือนกับเป็นโลกภายนอกแหละ เป็นเรื่องราวของคนอื่น นั้นเรามองกลับมาย้อนดูตัวเองดีกว่านะ ก็จะค่อยๆพัฒนาไป เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน